ตอนที่ 1683 เมื่อได้ยินคำพูดของชายชราผมขาวแล้ว หลินเทียนก็รู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย เพราะว่าถนนโบราณลึกลับนั้นจะสามารถเข้าไปได้ หลังจากเวลาผ่านไปอีก500 ปีเท่านั้น นั่นจึงทำให้เขาหยุดลงชั่วครู่และไม่ถามใดๆอีก เนื่องจากชายชราที่อยู่ตรงหน้าของเขาได้อธิบายถึงเรื่องที่เขาอยากจะรู้แล้ว นั่นจึงทำให้เขาไม่มีคำถามใดๆอีก หลังจากที่ผ่านไป500 ปี เขาจะต้องตรงไปยังถนนโบราณลึกลับนั่น แต่อย่างไรก็ตาม การรอ500 ปีนั้นมันค่อนข้างที่จะนาน นั่นจึงทำให้เขายังทำตัวไม่ถูกอยู่เล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องการรอนี้ ตกลงข้าจะเข้าร่วมขอรับ หลินเทียนได้กล่าวกับชายชราผมขาว นั่นจึงทำให้ฝ่ายได้แต่พยักหน้าออกมาด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับโบกมือขวาเพื่อส่งป้ายตราสีทองออกไป ซึ่งป้ายแต่ละอันนั้นล้วนแต่สลักตัวอักษรโบราณ2ตัวเอาไว้ จักรพรรดิเทพ ก่อนที่พวกมันทั้งหมดจะลอยเข้าสู่มือของคนอื่นๆ ภายในเวลา1 ปี เจ้าจะต้องถือป้ายคำสั่งนี้ไปที่นิกายจักรพรรดิเทพ เพื่อขอเข้าร่วม หากภายในระยะเวลา1 ปี เจ้ายังไม่ได้เข้าร่วมกับนิกาย ป้ายนี้ก็จะสูญเสียความสามารถในการยืนยันตัวตนของพวกเจ้า นั่นจึงทำให้หลินเทียนสามารถเข้าใจในสิ่งที่ชายชรากำลังกล่าวอธิบายอยู่ ซึ่งมันก็หมายความว่าภายในระยะเวลา1 ปีนี้ หากพวกเขายังไม่เข้าร่วมกับนิกาย ตาคำสั่งนี้จะสูญเสียความสามารถในการยืนยันตัวตนของพวกเขา นั่นจึงทำให้ชายชราผมขาวได้แต่ยิ้มออกมา หลังจากที่รู้ว่าหลินเทียนเข้าใจสิ่งที่เขาอธิบายไปก่อนหน้านี้ และก่อนที่เจ้าจะเข้าร่วมกับนิกายนั้น ข้าก็มีอะไรอยากจะบอกกับเจ้า ภายในนิกาย ห้ามศิษย์ภายในนิกายสังหารกันเอง ซึ่งในเวลาเดียวกัน ทางนิกายจะให้ที่พักพิงแก่เจ้า แม้ว่าเจ้าจะมีศัตรูมากมายอยู่ภายนอก แต่ตราบใดที่เจ้ายังอยู่ภายในนิกายแล้วก็ เจ้าก็สามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้ แต่ตรงกันข้าม ตราบใดที่เจ้าออกมานอกนิกาย ไม่ว่าเจ้าจะถูกสังหารโดยศิษย์ร่วมนิกาย หรือว่าศัตรูภายนอกแล้วก็ ทางนิกายจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาด ถ้าเช่นนั้นผู้อาวุโส ถ้าอยู่ภายในนิกายจักรพรรดิเทพ จะเกิดอะไรขึ้น หากศิษย์ที่ค่อนข้างอ่อนแอในสถาบัน ถูกสังหารโดยศิษย์ที่แข็งแกร่งกว่า หลินเทียนได้กล่าวถามขึ้น ในโลกแห่งการบ่มเพาะมันโหดร้ายมากๆ ซึ่งภายในนิกายมีกฎข้อห้าม ห้ามสังหารศิษย์ร่วมนิกาย แต่จริงๆแล้วกฎเหล่านี้มีไว้สำหรับศิษย์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ซึ่งไม่มีผลบังคับใช้กับศิษย์ที่ทรงพลังอย่างสัตว์ประหลาดทั้งหลาย เพราะหากเหล่าศิษย์ที่ทรงพลัง สังหารเหล่าศิษย์ที่อ่อนแอกว่า ทางนิกายก็จะไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นกับพวกเขา เพราะอย่างไรก็ตาม ทางนิกายจะไม่ลงโทษอัจฉริยะ เพื่อเห็นแก่เหล่าศิษย์ที่อ่อนแอเหล่านั้น ซึ่งเห็นได้ชัดว่าชายชราผมขาวรู้ดีว่าหลินเทียนกำลังคิดอะไรอยู่ พร้อมกับพูดออกมาได้รอยยิ้ม ตราบใดที่พวกเขาอยู่ในนิกายจักรพรรดิเทพ เหล่าศิษย์ทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม แม้ว่าอันดับหนึ่งในร้อยรายชื่ออันดับอมตะจะสังหารคนอื่นก็ตาม ศิษย์ทุกคนในนิกายจักรพรรดิเทพจะได้รับการลงโทษอย่างเท่าเทียม นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้ารับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้สงสัยในคำพูดของชายชราผมขาว ซึ่งดูเหมือนว่านิกายจักรพรรดิเทพนั้นจะบังคับใช้กฎภายในนิกายอย่างเคร่งครัด และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้นึกถึงบางสิ่ง พร้อมกับกล่าวถามขึ้นมาอีกครั้งว่า ผู้ที่อยู่อันดับหนึ่งของรายชื่อร้อยอันดับอมตะ ได้เข้าร่วมกับนิกายจักรพรรดิเทพด้วยอย่างนั้นหรือ ใช่ ชายชราผมขาวได้พยักหน้าด้วยรอยยิ้ม คนที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะ มักจะถูกเชิญให้เข้าร่วมกับนิกายของพวกเราอยู่เสมอ นั่นจึงทำให้หลินเทียนรู้อย่างชัดเจนเลยว่า ผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะ จะได้เข้าร่วมกับนิกายนี้ในอนาคต สิ่งนี้ทำให้ดวงตาของเขาถึงกับเปล่งประกายออกมา เพราะว่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งหลายจะไปรวมตัวกันที่นั่น และภายในสถาบันนั้น มันจะเป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นขนาดไหน ซึ่งที่นั่นมันจะต้องเต็มด้วยเหล่าเสือซ่อนมังกรหมอบ นั่นจึงทำให้ดวงตาของไปจีฉีถึงกับเปล่งประกายออกมา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาตั้งตารอที่จะได้เข้าร่วมกับนิกายแห่งนี้ ถึงขั้นทำให้เลือดเนื้อของเขากำลังเดือดพล่าน หลังจากทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้ ก็จำเอาไว้ว่าภายในระยะเวลา1 ปี ให้ไปเข้าร่วมกับนิกายจักรพรรดิเทพ และถือป้ายคำสั่งนี้ไปด้วย ขณะที่ชายชราผมขาวได้กล่าวหัวเราะออกมา นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่พยักหน้ารับอย่างจริงจัง ก่อนที่ชายชราผมขาวจะยิ้มเบาๆ และหายตัวไปในวินาทีต่อมา ชายชราผู้นี้ข้าสัมผัสถึงกลิ่นอายของเขาไม่ได้ แถมการเคลื่อนไหวของเขายังน่าสะพรึงกลัวอีกด้วยจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น อันเสยๆก็ได้พยักหน้าเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ พร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่า ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็เป็นถึงผู้อาวุโสระดับสูงของนิกายจักรพรรดิเทพ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนแต่เป็นตัวตนที่น่ากลัวอย่างยิ่ง แม้แต่ผู้สืบทอดอันดับต้นๆ ภายในเมืองจักรพรรดิทั้ง 12 แห่ง ก็ยังไม่กล้าที่จะยั่วยุตัวตนระดับสูงเหล่านี้ หลินเทียนที่ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมา เขาได้วางป้ายคำสั่งเอาไว้ในมือ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ยังมีเวลาเหลืออีก1 ปี งั้นก็ไปที่เมืองไท่หนิงกันก่อน เพื่อไปเยี่ยมหนิงเย่เย่แล้วค่อยไปที่นิกายจักรพรรดิเทพกัน แน่นอนว่ากลุ่มของพวกเขาไม่ได้คัดค้าน และออกเดินทางโดยการเปิดประตูมิติของเสี่ยวไต้สู่ และในตอนนั้นเอง ความมืดมิดก็เข้าปกคลุมพื้นที่โดยรอบ และภายในชั่วพริบตาก็ปรากฏแสงกลุ่มใหม่ขึ้นที่ด้านหน้า พร้อมกับกลุ่มของพวกเขาที่ก้าวเดินออกมาจากช่องว่างมิตินั้น ก่อนจะเหยียบเท้าลงบนพื้นจริงๆ และเท่าที่สายตาของพวกเขามองเห็น ปรากฏภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่พวกมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับของเมืองลู่หวังโจว นี่คือเมืองไท่หนิงอย่างนั้นหรือ หลิงหยุนได้กล่าวถามขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้าตอบ ก่อนจะกวาดสายตามองออกไปรอบๆ จากนั้นก็กล่าวกับคนอื่นๆ เพื่อตรงไปยังนิกายม่วงจลาด ความเร็วของกลุ่มพวกเขารวดเร็วเป็นอย่างมาก และใช้เวลาไม่นานก่อนจะมาถึงนิกายนั้น นิกายม่วงจลัดตั้งอยู่บนภูเขานิรันดร์และมีสิ่งปลูกสร้างมากมายอยู่ในที่แห่งนั้น ซึ่งที่นั่นจะต้องมีกลุ่มศิษย์ตำหนักนอก คอยผลัดเวรเฝ้ายามกันอยู่ในที่แห่งนั้น แต่ตอนนี้มันกลับดูเงียบสงบเป็นอย่างมาก ทำไมถึงไม่มีคนเฝ้าประตูล่ะ ก่อนหน้านี้มักจะมีศิษย์ตำหนักนอก คอยผลัดเวรกันอยู่ตลอดไม่ใช่หรือจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมาด้วยสีหน้าที่สงสัย ซึ่งหลินเทียนเองก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อย จากนั้นดวงตาของเขาก็ผันเลิกขึ้น พร้อมกับมองไปยังใจกลางของนิกายแห่งนั้น พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมา ไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็สามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือดนี้เช่นเดียวกัน ขณะที่อันซุยซุยได้แต่ขมวดคิ้ว ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า มีอะไรเกิดขึ้นข้างในหรือเปล่า นั่นจึงทำให้หลินเทียนมองออกไปที่ใจกลางของนิกายแห่งนี้ ไปกันเถอะ เขาได้กล่าวกับคนอื่นๆ ก่อนจะมุ่งตรงไปที่ใจกลางของนิกาย ตัดฉาก ภายในใจกลางของนิกายม่วงจลัดนั้น มีผู้คนมากมายอยู่ที่จัตุรัสใหญ่ ขณะที่ศิษย์ทุกคนรวมตัวกันอยู่ที่นี่ พร้อมกับศพมากมายภายในลานจัตุรัสนี้ ซึ่งมันมีตั้งแต่ศพของเหล่าศิษย์ธรรมดา ไปจนถึงศพของผู้อาวุโสที่อยู่ในระดับนิรันดร์ทองคำ หนิงจือเว่ย เจ้าเลิกต่อต้านได้แล้ว เพียงแค่ยอมจำนนต่อนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ของพวกเรา ด้วยความภักดีและซื่อสัตย์และเคารพต่อพวกข้า มิฉะนั้นนิกายม่วงจลัดของเจ้าในวันนี้ จะกลายเป็นเพียงแค่ฝุ่นในประวัติศาสตร์ ชายชราในชุดคลุมสีม่วงได้กล่าวขึ้น พร้อมกับกลิ่นอายของนิรันดร์สวรรค์จางๆที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ซึ่งฐานการบ่มเพาะของเขาในตอนนี้อยู่ที่กึ่งระดับนิรันดร์สวรรค์ แถมด้านข้างของเขายังมีชายวัยกลางคนอีก8คน ซึ่งพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่มีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึก ขณะที่เจ้ามองออกไปยังศิษย์ของนิกายม่วงจลัดด้วยท่าทีเมินเฉย ฝันไปเถอะ ที่ด้านหน้าของฝ่ายตรงข้าม ชายชราในชุดคลุมสีเขียวที่มีเลือดไหลออกมาตรงมุมปาก อีกฝ่ายเป็นบรรพบุรุษของนิกายม่วงจลัดที่เป็นผู้ก่อตั้งนิกาย อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะกากเลือดออกมา ท่านปู่ที่ด้านข้างของชายชราหนิงเย่เย่ในชุดสีเขียวกำลังพยุงร่างของชายชราเอาไว้ขณะที่ร่างกายของเธอก็เปื้อนไปด้วยเลือดเช่นเดียวกันซึ่งเห็นได้ชัดว่านางเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่ประคองชายชราเอาไว้ด้วยสายตาที่ดูกังวลเป็นอย่างมากก่อนจะจ้องมองออกไปยังชายชราที่อยู่ในชุดสีม่วง แม้พวกเราทุกคนจะต้องตายพวกเราก็จะไม่ยอมแพ้ต่อพวกเจ้าภายใต้ความภาคภูมิใจนี้ของบรรพบุรุษพวกเราจะยอมคุกเข่าให้กับพวกเจ้าแล้วส่งมอบมรดกที่บรรพบุรุษรวบรวมมาให้กับคนอย่างพวกเจ้าได้ยังไงกันนั่นมันไม่ต่างจากการอกตัญญูด้วยซ้ำ ถัดจากหนิงเย่เย่ก็เป็นหญิงสาวอีกคนที่กล่าวหนุนออกไปนั่นก็คือไหจิ้งเหยา ซึ่งเป็นสหายของนางที่บังเอิญได้พบกันในมหาสมุทรแห่งความโกลาหล ในเมื่อเจ้าไม่หวงแหนโอกาสที่ข้ามอบให้งั้นก็อย่ามาตำหนิชายชราผู้นี้ว่าไร้ความปราณีขณะที่ชายชราชุดม่วงซึ่งมีสีหน้าเมินเฉยก่อนจะออกคำสั่งกับชายวัยกลางคนทั้ง8ที่อยู่ด้านข้างของเขาโดยตรง ผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อข้าสังหารให้หมดไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสระดับสูงก็ตามแต่ผู้ที่ยอมจำนนต่อให้เป็นศิษย์ธรรมดาก็จะได้รับการดูแลอย่างดีภายใต้การดูแลของพวกเราซึ่งบรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ในรุ่นนี้ได้ทะลวงมาถึงเขตแดนกึ่งนิรันดร์สวรรค์เมื่อไม่นานมานี้นั่นจึงทำให้ระดับภายในเมืองไท่หนิงแห่งนี้ถูกยกระดับขึ้นซึ่งทำให้ระดับพลังของเขาเหนือกว่าบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนั่นจึงทำให้เกิดความทะเยอทะยานหลังจากที่อีกฝ่ายทะลวงไปสู่เขตแดนกึ่งนิรันดร์สวรรค์ซึ่งหมายจะเป็นผู้ปกครองทั้งหมดภายในเมืองไท่หนิงแห่งนี้ขณะที่จะกลืนกินกองกำลังทั้งหมดเพื่อให้อยู่ภายใต้การปกครองของตนเองและในวันนี้ในบรรดานิกายผู้มีอำนาจสูงสุด10อันดับแรกภายในเมืองไท่หนิงมี5นิกายที่ยอมจำนนต่อพวกเขาเพราะบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งของอีกฝ่ายไม่สามารถต่อต้านพวกเขาได้ และด้วยการยอมจำนนของทั้ง5นิกายใหญ่นี้จึงทำให้บรรพบุรุษของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์และชายวัยกลางคนอีก8คนที่เหลือจึงได้เดินทางมาที่นี่พร้อมกับความฮึกเหิมเป็นอย่างมากซึ่งพวกเขาก็มีความเชื่อมั่นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขามาถึงนิกายม่วงจรัสแห่งนี้บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งกลับปฏิเสธพวกเขาแม้จะต้องตายก็ตามสิ่งนี้จึงทำให้บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์และชายวัยกลางคนอีก8คนไม่พอใจอย่างมากและได้ทำการสังหารศิษย์ของนิกายไปหลายคนรวมไปถึงผู้อาวุโสที่ยืนการต่อต้านพวกเขาอีกด้วย ถึงแม้จะทำเช่นนั้นแล้วแต่บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งของนิกายม่วงจรัสก็ยังไม่ยอมจำนนและยังเลือกที่จะยอมตายดีกว่าก้มหัวนั่นจึงทำให้พวกเขารู้สึกไม่พอใจยิ่งกว่าเดิมพร้อมกับความโกรธที่ค่อยๆลุกโชนขึ้นในแววตาของพวกเขา จัดการมันสังหารพวกที่ไม่ยอมจำนนทั้งหมด และแขวนศพมันไว้ที่ประตูนิกาย ให้กองกำลังต่างๆ ได้รู้ว่าการปฏิเสธพวกเรามันจะเป็นยังไง ในขณะเดียวกันขุมพลังทั้งห้าที่ยอมจำนนต่อพวกเรา ก็จะได้รู้ว่าพวกเขาฉลาดแค่ไหน ที่ยอมเลือกที่จะก้มหัว ชายชราชุดเขียวได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีที่เฉยเมย หลังจากที่กล่าวจบ อีกฝ่ายก็ไม่ได้ลงมือสังหารบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนิกายม่วงจรัสเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนี้เหลือเพียงผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับนิรันดร์ล้ำลึกเพียงผู้เดียว นั่นก็คือบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และกำลังจะตายอยู่มาหล่อมาล่อ ซึ่งไม่เหลือผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งพอจะต่อต้านพวกเขา และด้วยเหตุนี้เพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกของพวกเขา ก็เพียงพอที่จะจัดการทุกอย่างแล้ว นั่นจึงทำให้ชายวัยกลางคนทั้ง 8 ของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ ผ่านพุ่งตรงออกไป พร้อมกับปลดปล่อยแรงกดดันและจิตสังหารออกไปอย่างโหดเหี้ยม ทันใดนั้น สีหน้าของชายชรานิกายม่วงจรัสก็พลันดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก เพราะในตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งไม่สามารถจะต่อต้านกับพลังของผู้อาวุโสทั้ง 8 ของนิกายขุมทรัพย์สวรรค์ได้ เจ้าอย่าได้ใจไปหน่อยเลย หากพวกเจ้าสังหารพวกเราในตอนนี้ ในอนาคตพวกเจ้าจะต้องไม่ตายดีแน่ หนิงเยเยได้จ้องมองออกไปทางอีกฝ่าย ขณะที่ชายวัยกลางคนทั้ง 8กำลังพุ่งตรงเข้ามา เพราะหากท่านพี่หลินเทียนรู้ว่าพวกเจ้าทำอะไรกับพวกเราในวันนี้ ในอนาคตเขาจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปอย่างแน่นอน ชายวัยกลางคนได้แต่มีสีหน้าเมินเฉย พี่หลินเทียนอย่างนั้นหรือ จะไม่ปล่อยพวกเราไปอย่างนั้นหรือ ชายวัยกลางคนได้กล่าวประชดประชันขึ้น ขนาดปู่ของเจ้าที่เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในยุคสมัยนี้ ก็ยังไม่สามารถหยุดพวกเราได้ แล้วหลินเทียนมันเป็นคนแบบไหนกัน มันจะสามารถทำอะไรได้ ข้าสามารถสังหารพวกเจ้าได้ทั้งหมด เสียงเรียบๆพลันดังขึ้น และทันใดนั้นมันก็ตามมาด้วยคลื่นกระบี่สีทอง ที่แทงทะลวงหน้าอกของชายวัยกลางคนผู้นั้น ขณะที่ทำให้ร่างของอีกฝ่ายถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ โดยที่แม้แต่จิตวิญญาณก็ยังถูกลบหายไปพร้อมๆกัน ไม่ไกลจากที่แห่งนั้น หลินเทียนได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับไปจีฉีและคนอื่นๆ และเพียงชั่วพริบตานั้น เขาก็ไปปรากฏตัวขึ้น ที่ใจกลางของจัตุรัสแห่งนั้น